ข้อที่36ยังไม่เฉลยที กระดาษรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากยาว10เซนติเมตรกว้าง6เซนติเมตรนะครับถ้าเจาะตรงกลางเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ฐานยาว2เซนติเมตรสูง 1.5 เซนติเมตรกระดาษที่ถูกเจาะแล้วจะมีพื้นที่เท่าไหร่เอาพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากลบด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ นะเหลือพื้นที่เท่าไหร่นั่นเอง เหลือพื้นที่เท่าไหร่ สี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง6เซนคูณด้วยยาว10เซน ลบด้วย พื้นที่กระดาษนะครับเศษ1/2คูณฐาน ฐานยาว2คูณสูง สูงยาว 1.5 โอเคนะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น6คูณ10ได้อะไรน้อง60ลบด้วยอะไรน้อง2 1 2 2 1 2ลบ 1.5 เก่งมาก คำตอบข้อนี้จึงเป็น 58.5 ทำความเข้าใจน้อง 58.5 36 ตอบช้อย4ต่อไป37นะครับโลหะ แผ่นหนึ่งนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ18เซนติเมตรนะครับถ้าตัดมุมทั้ง4ออกเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านประกอบมุมฉากยาวเท่ากัน และยาว3เซนติเมตรนะครับพื้นที่ที่เหลือจะเป็นเท่าไหร่ สังเกตใน choice นะครับว่าใน choice เนี่ยหน่วยของ choice เนี่ยมีหน่วยเป็นตารางเมตร โอเคนะครับพร้อมนี่คือข้อสังเกตข้อ37นะครับ เอาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสไปลบกับพื้นที่สามเหลี่ยมมุมฉากจำนวน4รูปเพราะ4มุม โอเคนะ พร้อมตรงนี้ก็จะกลายเป็นพื้นที่ที่เหลือ เกิดจากพื้นที่จัตุรัส พื้นที่จัตุรัส พื้นที่จัตุรัส พื้นที่จัตุรัสเนี่ยน่าจะเป็น18คูณด้วย18พร้อมเหลือ18คูณ18น้องนี่เลยครับเข้าสำนวน ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ตัวเองใช้ไม่เป็นโทษวงเวียน เศษ1/2คูณฐานของสามเหลี่ยม คูณสูงของสามเหลี่ยม แล้วคูณจำนวน4รูป โอเคนะเด็กๆ18คูณ18ได้324 324ลบกับ2 1 2 2คูณ2ได้4 3 2 6 6 3 18โอเค ลบกันได้อะไรเนาะมันได้ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ306 306นี้มีหน่วยเป็นตารางอะไร ตารางเซนใช่ไหม แต่เขาต้องการเป็นตารางเมตร น้องครับใครตอบช้อย3ผิด คำตอบข้อนี้ต้องตอบช้อยข้อ กอไก่เพราะอะไรฟัง เพราะ1ตารางเมตรเท่ากับ 10,000 ตารางเซนติเมตรเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น306นะครับส่วนด้วย 10,000 ก็จะกลายเป็นอะไรน้อง 0.0306 ตารางเมตรไม่ใช่ตารางเซน ทำความเข้าใจน้องคำตอบข้อนี้คือช้อย1ข้อ38พร้อมครับ ที่ดินแปลงหนึ่งมีพื้นที่11ไร่1งานสาย 7.5 ตารางวา ที่ดินแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าความยาวของด้านกว้างต่อความยาวของด้านยาวเป็น2 ต่อ 3ด้านยาวจะยาวกว่าด้านกว้างกี่เมตรต้องแปลงพื้นที่ให้เป็นตารางเมตรก่อนดังนี้ แปลงพื้นที่ให้เป็นตารางเมตรก่อน11ไร่1งาน และ 37.5 ตารางวา หรือ y ยกกำลังสองนั่นเอง แปลงให้เป็นตารางเมตรก่อนน้องๆครับ1ไร่เท่ากับ 1,600 ตารางเมตรทำความเข้าใจน้อง เพราะฉะนั้นถ้า11ไร่ก็เอา11ไปคูณด้วย 1,600 น้อง1งานเท่ากับกี่ตารางเมตร ใครทราบบ้าง1งานเท่ากับกี่ตารางเมตร400ตารางเมตรจำครับจำครับ จำครับจำครับ1งานเท่ากับ400ตารางเมตรจึงกลายเป็น1คูณด้วย400บวกด้วย 37.5 ตารางวา1ตารางวาเท่ากับ4ตารางเมตร 37.5 ตารางวา ก็คูณด้วย4เข้าไป นี่เป็นหน่วยตารางเมตรทั้งหมดแล้วเอามาบวกกัน ทำความเข้าใจเนาะ ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น16คูณ11ได้176ใส่0 2ตัว เป็น 17,600 บวกด้วย400บวกด้วย 37.5คูณ4 37.5คูณ4พร้อม5 4 20ใส่0 2 7 4 28 0 3 4 3 2 150ตรงนี้บวกกันแล้วได้อะไร บวกกันแล้วได้ 18,000 18,000 บวก150เป็นเท่าไหร่ 18,150 มีหน่วยเป็นตารางเมตร ทันไหม น้องๆครับแต่โจทย์ข้อนี้ไม่ถามครับว่ามันมีพื้นที่กี่ตารางเมตรเขาถามว่าแล้วด้านยาวจะยาวกว่าด้านกว้างกี่เมตร น้องๆครับ เตรียมตัวนะเดี๋ยวพี่จะหาด้านกว้างกับด้านยาวก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับความยาวของด้านกว้างต่อด้านยาวเป็น2 ต่อ 3นะครับ เตรียมตัวนะครับ ข้อนี้เนี่ยหลักการทำก็คือ ใช้ความรู้เรื่องสมการมาช่วยนะครับ เนื่องจากอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาวเป็น2 ต่อ 3น้องก็สมมติเลยครับให้ กว้าง 2x น้อง ให้กว้าง 2x เมตร นี่คือสิ่งที่เราสมมติขึ้นมานะครับ ให้กว้าง 2x เมตรนะครับยาวกี่ x น้อง ถ้าเกิดกว้าง 2x ยาวก็ต้อง 3x เพราะความกว้างต่อความยาวเป็น2 ต่อ 3เพราะความกว้างต่อความยาวเป็น2 ต่อ 3ดีมากครับสมการข้อนี้จึงเป็นกว้างคูณยาว 2x คูณด้วย 3x จับมาเท่ากับพื้นที่คือ 18,150 2x คูณด้วย 3x ได้อะไรครับ 2x คูณด้วย 3x 2x คูณด้วย 3x ได้ 6x กำลัง 2มีค่าเท่ากับ 18,150 เดี๋ยวพี่จะหารด้วย6ไหวไหมครับ ไหวไหมครับได้หรอ ยังใช่ไหมครับไม่มีผู้ช่วยนะครับไม่มีตัวช่วย
เดี๋ยวลองดูพี่เดี๋ยวลองดู
โอเคได้เพราะว่าเดี๋ยวท้ายคาบอาจจะใช้นะ เราจะทดสอบมันสดๆนะครับ เตรียมตัวนะครับเมื่อวานน่ารักมากเลยนะครับกลุ่มนั้น นะไม่ทิ้งลูกอมเลยนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับเช่นเคยนะครับ
ไม่ได้ซื้อ
ถูกต้องครับนี่คือเขาเรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไงครับก็อย่าซื้อนะครับ
วันหลังผมจะซื้อครับ
หารด้วย6นะครับน้อง
กลางข้าวก็ไปซื้อกลางข้าวก็ไปซื้อครับ
นะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา
อะไรอยู่
เอาใจเขามาใส่ใจเรา6 1 6 6 3 18นะครับ6คูณ2 6คูณ5น้องครับ
6 3 12
3,025นะ
6 3
ทีนี้เนี่ย ถ้าน้องจำได้นะตอนป .6 ม .1 เนี่ยพี่เคยให้น้องจำเลขที่ยกกำลัง5แล้วนะ มันจะมีวิธีลัดอยู่นะครับ ใครยังไม่เคยจดก็จดลงไปใครจดแล้วจะรู้ทันทีครับว่าอันนี้คือ55กำลัง2ทีนี้เรามาดูครับว่าเพื่อนๆรู้ได้ไง ดูนะครับ น้องๆครับคืออย่างนี้ครับตรงนี้เนี่ยเลขที่ลงท้ายด้วย5แล้วยกกำลัง2เนี่ยมันเจอบ่อยแล้วมันจำง่าย5กำลัง2ได้25 15กำลัง2ครับให้น้องนำเลขหน้าเลข5ไปคูณกับเลขถัดไปของมันเช่นข้อนี้นะครับ1เลขถัดไปของ1คือเลข2เอาเลข1ไปคูณเลข2ได้เลข2แล้วน้องก็เติม25เลย อันนี้ต้องอยู่ในหัวน้องนะครับตั้งแต่วันนี้25กำลัง2นำหน้าด้วย2 2เลขต่อไปของ2คือเลข3 2 3 6เติม25แบบนี้นะ35กำลัง2 3 3 4เท่าไหร่12เติม25นะครับน้องก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนถึง95กำลัง2 9เลขต่อไปของ9ก็คือเลข10 9คูณ10ได้90ก็เติม25สมควรจำให้ได้ถึง95กำลัง2เพราะมันจำไม่ยาก ไอ้ตัวนี้เนี่ยอะไรยกกำลัง2ได้3025 55 5เลขต่อจาก5คือเลข6 5 6 30เติม25โอเคนะอ้าวต่อครับน้องครับแค่นี้นะครับ พอเราได้ x เป็น55เราก็จะรู้ทันทีว่ากว้าง110 2เท่าของ x ยาว165คำตอบข้อนี้จึงตอบเอา165ลบ110ตอบ55เมตรคำตอบคือช้อย1คำตอบคือช้อย1